สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการส
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์บัดนี้ก็มาแล้วนะครับนะ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์
รายการของเราก็มาแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
อืม
นะ ก็ไม่ให้แชร์ จะแชร์ได้สาม สามเนี่ยนะแชร์ไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น
โอ้ สิริกรอภิรัตน์ปะ
อืม ก็แชร์ลงมาได้หน้าเฟซอย่างเดียวนะเข้าไปแชร์ในกลุ่มไม่ได้ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับ ยุคนี้กดแชร์ไม่ได้นะครับนะเออ นะมาครับกดแชร์ออกไปครับ นะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าร้อย
เก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ อ่า มากันได้นะครับนะ นาทีนี้เราเปิดให้ถามแล้วนะครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม เร็ว นะ เร็วแซ่อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เขียดครับ แชร์แล้วนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี แฟนชื่อพึ่งตอนนี้ทะเลาะกันพ่อแม่แฟนเขารับ ไปแล้วเขาบอกเลิกเขาบล็อกผมมาเจ็ดวันแล้วครับ เขายังรักผมอยู่ไหมครับ แฟนกำลังท้องได้สองเดือนครับผมรักเขา เขาถามว่าแฟนยังรักผมอยู่ไหมเขายังรักผมอยู่ไหมครับ ก็ถาม
คือจะเอายังไงคำถามอะนะ เอาเป็นว่าเขายังเขายังรู้สึกดีกับเราไหม
อืม
หรืออย่างไรโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานไปแล้วนะ อ่ะต้องไปคุยกันครับไพ่บอกว่ายังไงคุณก็ต้องไปคุยกันอ่ะเพราะว่ามันมีเด็กไปแล้วอ่ะเด็กในท้องไปแล้ว ยังไงก็ต้องกลับไปคุยกัน ไพ่บอกยังไงก็ต้องไปคุยกันไพ่มันบอกต้องให้คุยกันก่อนนะไพ่ใบนี้นะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานผ่านไปแล้วไป มาต่อ
แชร์แล้วฝนกับคนคุยฮายู มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ
เออนะเอางี้นะ
แชร์แล้วฝนนะคะ
นี่ครับยังครับยังไม่มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับ นะ ว่าตามหน้าไพ่ไปแล้วนะครับนะมาครับ
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว นะ เช
ชื่อเล่น
เรน คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
มิ้น แฟนคนที่เพิ่งเลิกกัน
อืม
จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับชัดๆโดยมีอาจารย์โอ
คุณมิ้นนะคะ คุณมิ้นนะคะ มาเร็วๆ
มีโอกาสได้กลับมาคุยกันครับ
กลับมาคืนค่ะ กลับมาคืนดีกันค่ะ
โดยอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้ดูไปแล้ว นะ อาจารย์โอผู้เป็นประธานของเราเนี่ยนะก็ยังเปิดเปิดนะครับจำหน่ายไพ่ยิปซีอยู่นะไพ่ยิปซีที่เราจำหน่ายเนี่ยเป็นไพ่ระดับคุณภาพนะครับอยู่ในสมาคมใหญ่มาก่อน นี่คือวิชาไพ่ยิปซีของท่านอาจารย์ธนกรศรีเกษมครับเปิดนะครับนะยังจำหน่ายอยู่นะครับโดยมีอาจารย์โอจำหน่ายนะครับนะได้ที่นะนี่ครับนะติดต่อได้ตามนี้นะครับนะและนี่ครับนี่คือไพ่ยิปซีนะเป็นความ
หนังสือ
อืม
คู่มือ
อืม
พร้อมไพ่ยิปซี เจ็ดสิบแปด ใบ
อืมหนังสือนี่ไพ่
สามารถ ศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ
นะก็ใครที่บอกอยากจะมีความรู้ด้านการดูดวงด้านโหราศาสตร์ด้านการพัฒนาตัวเองทำมาสามารถทำมาหากินตอนอายุมากได้ติดต่อสอบถามได้ตามนี้ครับนะมา
รุ่งอยากทราบว่าช่วงนี้มีเคราะห์ไหมคะ รุ่งอยากทราบช่วงนี้มีเคราะห์ไหม
ไม่ครับ
ไม่
อืม ไม่นะครับนะไม่นะครับนะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าพระคุ้มครอง
ต้องต้อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ต้องสวด ต้องสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีเยอะๆนะครับช่วงนี้นะ
สวดมนต์เยอะๆแล้วดีค่ะ
โดยมีอาจารย์โอสวดให้ฟังนะครับนะ
เอาบทไหนดี
อ่า ณชารีติ
นะชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐา มามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสเพชนาพหูชนาพวันตุเม อามาค่ะ คนต่อไป
กดแชร์ออกไปแซ่ เล่ นี่ดูหน้าอาจารย์โอเล่ นะนะ
งงงงทำไมเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
นะ อาจารย์โอ เล่
จะด่าใครเร็ว
นะ นะเอามาเดี๋ยว
เอาใครใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะอ่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการ ร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะได้รับครอบเศียรครู รับขันครู และรับถอนขันครูด้วยนะคะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปนะครับ บารมีจอมเทพ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งเก้า นะครับ อ่ะ มา
อะไรเป็นฟ้าฟ้าเนี่ย
เออ ช่างมันเถอะ มันเป็นไอ้นี่เฉยๆ ในกล้องไม่มีอะไรหรอกนะ อ่า มาครับนะ มันเป็นเหมือนกับข้อความอ่ะ ตัวกั้นข้อความไว้ เท่านั้นเองมา
อืม
มาครับ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ดูที่คำว่าสดนะครับ ถ้าไม่มีคำว่าสดคือเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะถามก็ถามได้ตอนที่มีคำว่าสด ถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะ
หน้าใครใหญ่กว่ากันมาดูมาเทียบนะ
อาจารย์โอ้ใหญ่กว่าอยู่แล้วโดยอัตโนมัติ
ทำไมอ่ะทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
สายกรรมพันธุ์ไง
มาดูดิมาดูหน้า ใครหน้าใหญ่กว่า
อืม อาจารย์โอ้ไงเขาจะบวม
เธอไว้ใกล้นี่ค่ะมา
คออาจารย์โอจะบวมมากกว่าอาจารย์ท็อปไง
อาจารย์ท็อปว่าว่าโอ้เหรอ
ไม่ได้ว่าพูดไปตามไอ้นี่ตามน้ำหนัก โครง
น้ำหนักน้ำหนัก
โครงโครงหน้า น้ำหนักโครงหน้า
แต่อาจารย์ท็อปก็มี มีคอใหญ่อะมีพอกคอพอกเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะ คอคอเนี่ยคอ คอ
อ่ะ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมดเวลา
มีเข่าด้วยมีเข่าด้วย
จะหมดเวลาแล้ว เวลามัน มันก็มีน้อยนะ แล้วก็แถมว่าเวลาเราเนี่ย มาถามนะ เราเปิดให้ถามกันแล้วเนี่ย จริงๆนะ
อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามอีกสองคนยังไม่ได้ถามอีกสามคนยังไม่ได้ถามถามได้นะคะเราหมดเวลายัง
อืม
เราเราอ๋อยังใช่สามสิบนาที นะให้ยาวๆ
ไม่ ไม่ไม่ต้องถึงอะไม่ต้องถึงอะ
เอาทำไมอ่ะ
พอดูอาการแล้วคนมาน้อย
จะถามไหมคะ ถามกันเยอะแล้วนะ
เอาละเวลาของผมกับอาจารย์โอก็หมดลงแล้ว
ก็ยังไม่หมดหรอก
อ่า
ก็มาแล้วเห็นไหมอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ผมแชร์ออกไปเนี่ยอีกสามรอบเนี่ยนะ
อืม
ใช้เครื่องเล็กแชร์ เครื่องใหญ่เขาไม่แชร์ เขาบอกเองแชร์ไปบาปมาก บอกงี้นะ ที่แชร์ออกไป นะ เออ นะ นะ ผมพยายามแล้วนะ เออ นะ ก็ช่วยกดแชร์ได้แล้วกัน หลายวันมานี่เราก็แทบ แทบไม่ได้แชร์ไปไหนเลย อยู่หน้าเฟซเนี่ยนะ นะ มาครับ กดแชร์ออกไปครับเพียง
ตอนอาจารย์ท็อปหนุ่มๆอาจารย์ท็อปหล่อมากนะคะเห็นในรูป
นะ กดแชร์ออกไปครับ เพียงคนละเก้าพัน
มาเร็วใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์อยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้
้
ว
ว ชื่อเล่น คำถามนะ
นะเดี๋ยวนี้ ทำอะไรไม่ค่อยจะได้เหมือนก่อนแล้วนะเฟซเนี่ยเออนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นอืม เอาละนะในเมื่อไม่มีใครถามอะไรเดี๋ยวผมจะไปละไปรายการองค์เทพละ stream ละไปแล้วนะครับนะมีไม่มีใครถามอะไรแล้วนะไหมมีไหม
เนี่ยมีสี่ลูกตาเนี่ยน่าจะเขากำลังพิมพ์กันอยู่หรือเปล่า
แต่เขาไม่ถามอะไรเลยอ่ะพิมพ์อ่ะพิมพ์พิมพ์อ่ะอ่ะ อ่ะรออีกหน่อย
ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเลขคำถามมาแล้วค่ะชายสาวสิบเก้า ชายสาวสิบเก้าความรักเกย์คนชื่อโตโต้เขาเป็นคนดีมากเขาจริงใจให้เราไหม
เขาจริงใจให้เราไหมเดี๋ยวดูให้แล้วกัน
เขาจริงใจไหมเราดูดิเขาจริงใจหรือเปล่า
ดีมีเมตตามหานิยม
โอ้โหเขาจริงใจค่ะ เขาดีจริงๆค่ะเนี่ยเขาก็รักเราเลยล่ะนะ
นะ
อืม
ดีมีเมตตามหานิยม
ดีจังเลยเนาะ แชร์ค่ะแอนยี่สิบเจ็ดแชร์แล้วนะคะสามีจะนอกใจไป
อ๋อไม่ดูครับ
ไปกลับไปหาคนเก่าไหมคะ
แค่ตั้งโจทย์มานี่เราเราก็ผิดบาปมหันต์นะครับ
เรื่องเรื่องเลิกกันเรื่องเรื่องอะไรแบบจะเลิกกันขาดไหมจะมีคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูนะคะซวยค่ะ
แค่นี้เราก็บาปมหันต์แล้วนะครับนะเออ
คืออาจารย์ท็อปอาจารย์โอจะซวยถ้าเกิดว่าได้เราไม่รู้หรอกว่าไพ่มันจะมีหรือไม่มีแต่ถ้าเกิดมันมีขึ้นมานี่คุณก็จะบอกว่าไปทะเลาะกันแล้ว
เอ อ
พอถามไปถามมา
โทษโทษอาจารย์โดนอ่ะ
ทอบถามไปถามมารู้ได้ยังไงเราหมอดูบอกเอาหมอดูคนไหนอ๋อคนนี้ไงโอ้เขาเกลียดเราเลย
ไม่เอานะครับนะไม่ดูนะครับนะ
อืมไม่เอาอะ เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะแชร์ปุ๊บแท็กแฟน
เออ
แท็กแฟนแล้วบอกเวลาตรงนี้ตรงนี้นาทีที่เท่าไหร่
อาจารย์โดนด่าครับนะอืม
ซวยเลยตายเลย เคยเกิดขึ้นกับอาจารย์มาแล้วอาจารย์ต้องบล็อกเขาไปเลยอะ
อืม
เอาใหม่นะคะแชร์แชร์แล้วคุณแอนถามข้ออื่นนะคะ แชร์แล้วจอยยังไม่ได้แชร์ค่ะยังไม่ได้แชร์เห็นคนอื่นไหมคะ คุณคุณคุณนิดหรือคุณจอยเนี่ย
ใช่
เห็นคนอื่นไหม
อืมอืม
พ่อแม่ที่คุยเขาคิดอย่างไรกับเราคะไม่ไม่มีผู้แชร์
ไม่มีผู้แชร์ก็ไม่ตอบครับจบตรงนั้นครับผมนะ
อะไรอะคะ
ฮะ
ใครอะใคร
มันมันเด้งขึ้นมาเฉย
ทำไมหน้าตาแปลก
ของโรงเรียนเขา เขาแก่แล้ว รุ่นห้าสิบหกสิบกันแล้ว <laughs> เคยเจอไหมนักเรียนนอกรีดห้าสิบหกสิบ
ๆก็รุ่นเก่าไงรุ่นเก่า
เออเก่าเก่านะ
รุ่นพี่รุ่นพี่
เออมานะ
อ่ะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วจริงๆค่ะ
เออมาครับ แล้วไงครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามสิครับนะโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน นะเอามาแป้งจะมีโชคลาภหวยลาวไหม
ค่ะ
ว่าตามหน้าไพ่
แป้งจะมีโชคหวยลาวไหม
ต้องไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะที่เป็นเทพเจ้าชั้นสูงครับนะอย่างเช่นเจ้าปู่อือลือ
จะได้จริงเหรอไพ่ใบเนี้ย
น่าจะได้นะถ้าขอกับไอ้นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ถ้าถามว่าจะถูกจะมีโชคหวยลาวไหม
ไม่มีนะไม่มีไม่มีไพ่เหรียญแต่บอกว่าให้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลองขอดูนะอย่างเช่นมึงไปคำชะโนดอะไรเงี้ย
แต่เราไม่ได้รับประกันว่ามันจะได้นะนึกออกไหมไพ่ไพ่มันไม่ได้บอกว่าจะได้อะ
อืม แต่ ไม่ได้มันไม่มีเหรียญนะนะอืม
อย่างอย่างไพ่พระยังไม่ได้เลย
อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงชั้นสูงไงโดยอาจารย์โออาจารย์โอให้พรนี่เลย
ประสบการณ์ อืม คือคนคนคนถามเนี่ยจะถูกไหมหวยหูหวยไหมเนี่ย
อืม
เราได้ไพ่พระสังฆราชนะยังไงก็ไม่ถูกค่ะ
นะ
เพราะว่าเราไม่ได้ถามว่าจะทำยังไงให้ถูกหวยนึกออกไหม
เออ
เราถามว่าจะถูกไหม
โดยอาจารย์โอ
แล้วมันเป็นไพ่พระแล้วเป็นไพ่
เออมันไม่ถูกก็ไม่ถูกสิเออ
อะไรอะนะอันนั้นเมื่อกี้ไพ่อะไรนะ
ไพ่นี่ไงซุดไพ่ซุด
เออ ซีอุสเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นหวยไหมอ่ะนึกออกไหม
อืมเขาไม่เล่นหรอกนะ
เออ จริงไหมล่ะ
เขาเป็นเทพเจ้าชั้นสูงสุดพิเศษ
จริงไหมล่ะเขาคงไม่คล้องแวะเลยอะอย่างน้อยก็เออ
เขาเป็นถึงมหาเทพ
โซสนี่ก็ไม่ใช่โพไซดอนอีกจะบอกว่าเขาเขาเออนี่ก็ไม่ได้อะนะอาบอบนวด
เออนะ เขาไม่เข้าสู่วงการนะเออนะ
อืม
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
ทำไมวันนี้โอ้ฮาดผมน่ารักจังเลยอะรู้สึกว่าตัวเองน่ารัก้
แล ว
วันนี้นะโหมึน
อืม
เมื่อวานก็มึนมึน
เอาฉีดยาไปได้ไม่หายมึนอีกเหรอ
ไม่มันหมายถึงว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ มันเป็นอาการที่ยังมันเพิ่งเพิ่งได้ฉีดนึกออกไหมมันอาจจะยังไม่ได้ออกฤทธิ์อ่ะนึกออกไหม
อืม อืมอืม
ออกฤทธิ์อาจจะออกฤทธิ์ไปแล้วมั้งมันทำให้ง่วง อ่ะหมอสมรัก
นะ เออเอาละครับนะก็ไม่มีใครถามอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่า
นะ เอาละไม่มีใครถามอะไรแล้วนะครับนะ
กี่นาทีแล้วนะนิดเหรอ มาค่ะ
มา
แชร์แล้วจอยจอยไม่แชร์แล้วบอกแชร์ตลอด
ไม่มีผู้แชร์
สามแชร์แล้วเขาบอกงี้
ไม่มีผู้แชร์ครับ
โอ
ถ้ามีผู้แชร์จะรู้ครับนะ
้ ทำไมล่ะทำไมไม่มีผู้แชร์ขึ้นล่ะ
เออนะ
อ๋อรู้แล้วคุณไม่ได้ตั้งสถานะ สาธารณะใช่ไหมสถานะน่ะตั้งสถานะค่าค่าความเป็นส่วนตัวน่ะ ว่าเป็นเขาเรียกอะไรสาธารณะนะคะเป็นรูปลูกโลกนะคะไม่ใช่รูปเอ่อใต้ชื่อค่ะมันจะมีรูปลูกโลกกับรูปคนสองคนสามคนแล้วแต่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ตั้งเป็นรูปลูกโลกนะที่เป็นสาธารณะนะคะคุณก็จะไม่สามารถที่จะทำให้มันขึ้นได้ว่ามีผู้แชร์ขึ้น
อืม
หรือว่าถ้าเกิดแชร์เข้ากลุ่มแล้วเขายังไม่อนุมัติ ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ อาจารย์กำลังรออยู่นะคะว่าเมื่อไหร่คุณจะได้ ผู้แชร์สักทีอาจารย์จะได้ตอบคุณสักทีนะคะ อาจารย์ก็อยากตอบให้นะคะแต่กฎมันคือกฎนะคะใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อืม
กฎคืออะไรคะ
กฎคือกฎที่เราออกไว้ตั้งนานแล้ว
กฎมีไว้กฎมีไว้
มีไว้ทำตามนะครับนะเออ
อืมไม่ใช่กฎมีไว้ให้แหกนะคะไม่ใช่นะคะ
กดแชร์ออกไปแซ
เออ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
เห็นไหม
เออ
เอาออกได้ยังเนี่ย
ออกได้แล้วเรียบร้อยแล้วแหละป่านนี้อืม
อย่า ทำไมทำท่าน่ากลัวจัง
ก็แกะออกสิก็ยังไม่เห็นนะมันต้องแปะไว้เลย
ไม่มัน
นะ
มันเป็นรูเปล่า
ไม่เป็นหรอก
รู้ได้ไงมันเขาเอาเข็มแยงเข้าไปในเส้นเลือดโอเลยนะ
นั่นแหละก็หายเร็วขึ้นได้ไม่เวียนหัวไง
คุณโดนัทก็ยังอ๋อใช่แล้วค่ะ
แชร์แล้วมา
คุณโดนัทยี่สิบสามการงานช่วงนี้จะดีขึ้นไหมคะงานอะไรก็ไม่บอก
มีแต่ปัญหาครับพูดตรงๆงานการช่วงนี้ยังไม่ดีขึ้นมีแต่ปัญหา
เจ้านายไม่ค่อยโอเค
รู้สึกมันมีแต่ปัญหา
ไม่รู้งานอะไร โอ้ย โอ้ยมีเลือดออก จุดๆเห็นไหมเนี่ย
เออ
อุ้ย ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ ไม่ใช่
อืม
เนี่ย
เออ
เป็นรูป่ะเดี๋ยวดูดิ อ๋อสนิทแล้วสนิทแล้ว เป็นรูเหมือนกันเห็นเป็นรู เฮ้ย
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
วันนี้ยังไม่ได้ชงน้ำร้อนอะไรดื่มนะ
ก็เสียบไปแล้วนะชงได้
อ่าอ่าใช่
เอาละเวลาไหนดูดิ
อ่าแม่นสุดๆเจ้านายไม่ค่อยโอเคกับเราค่ะ
อืม
อืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของกิจการมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลูกจ้างก็จะอีกแบบหนึ่งพนักงานอะไรอย่างนี้นะคะถ้าถ้าบอกว่าตรงนี้ก็คือว่าผู้
เออ
ผู้ใหญ่ไม่โอเคเจ้านายไม่ค่อยจะดีนะคะ นั่นแหละ ถ้าเป๊ะเรื่องวิชาการเนี่ยก็ศึกษาเอาได้นะอาจารย์ท็อปเนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ย
นะอ่ะ เออเนี่ยอ่ะ
อืม
ไพ่มันออกมาอย่างนั้นอ่ะอืม
ตอนนี้อาจารย์พูดตามไพ่เลยนะคะ
อืมอ่ะนะ
อ้าวทำไมไม่บอกอ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ชูไปแล้วไงตั้งแต่หัวรายการท้ายรายการเนี่ยชูอีกเขาเห็นมันไม่รู้กี่รอบแล้ว ถ้าเขาใส่ใจเขาก็เอาแล้วเห็นว่าเขาอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วเนี่ยคนเนี้ย อ่ะ เอานะดูดูเวลานะครับนะเวลาเราดูที่คำว่าสดนะครับถ้าไม่มีแล้วก็แปลไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะแต่ถ้ายังมีอยู่ก็ถามได้
ใครจะถามอีกไหมถ้าไม่ถาม
ไม่ถามจะออกนะครับนะ ดูที่คำว่าสดนะครับนะ นะดูที่คำว่าสดนะครับนะอืม นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เราค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
เอามาแล้วค่ะ แชร์แล้วจริงๆคุณวิวคุณวิวอะไร
เอามา เออ เอาถ้าอ่านไปสิ
คุณวิวสามสิบสามสามีสามสิบห้าเกิดวันพฤหัสบดีเหมือน
เราไม่ได้ดูวันครับ
ไม่ดูใช่ใช่ค่ะ เหมือนกันถ้าหนูยอมหย่าให้สามีความสัมพันธ์จะจบลงโอ้ยเรื่องนี้เขาไม่ดูกันหรอกเขาไม่เขาไม่ดูให้สามีภรรยาแตกแยกกันค่ะ เอ่อจรรยาบรรณหมอดูนะคะเขาไม่ได้ดูให้สามีภรรยาแตกแยกกันนะคะ
คือ คือ คือถ้าถ้าไปหย่ากันเนี่ยอาจารย์ไม่มีไม่อาจารย์บอกได้เลยนะเอา
ไม่มีสิทธิ์บอกบอกบอกใครว่าให้ไปเลิกกันนะไม่มีสิทธิ์นะคะ
ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ยุ่งเลย ไม่มีสิทธิ์ครับนะอาจารย์ไม่มีสิทธิ์ครับผิดผิดกฎครับผิดกฎหมอดูนะเขาเรียกหมอดูมีจรรยาเขาไม่ทำกันนะครับนะ อาจารย์ดูให้ไม่ได้นะครับนะอืม
เอาเรื่องอื่นได้ไหมเรื่องอื่น
ไหนดูดิมีอะไรขายบ้างเนี่ย
ถามเรื่องอื่น มือตะเบืองตังอีกแล้ว เสื้อก็ใส่ไม่ได้ก็ดูรู้แล้วนั่นแหละ
ตัวเล็กไงนี่กระเป๋าอะ
เออเป้เป้ก็ใส่ได้สักกี่วันนะเป้
เน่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 
ฮะ
ป่วนไง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้เดี๋ยว
อยากได้เหรอ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวส่ง
อ๋อปังปอนเหรอปังปอน
เออเดี๋ยวส่งไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างมา
ไหนไปดูได้ปังปอนด้วยนะไอ้ไข่หัวเราะนะ
อืม เอออ่ะ
อ๋อเก๋ไก๋เก๋ไก๋
มีคนมาถามแล้วแชร์แล้วมา
มาค่ะ เก๋คนชื่อโอเขาจริงใจกับเราไหมคะแชร์แล้วค่ะคุณเก๋นะคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะ
คนชื่อโอเขาจริงโอ้โห
ไพ่เดทครับไม่ดีเลยครับ
ไม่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 ค่อยโอเคกับเราเท่าไหร่นะ
ไม่ดีไม่ดีนะ
งั้นหนูขอเปลี่ยนเรื่องใช่ค่ะต้องเปลี่ยนเรื่องค่ะ เอาเรื่องที่มันตอบได้อะ
คืออาจารย์ดูอะไรได้แต่มันมันไม่ใช่ผิดจรรยาไงพอผิดจรรยามันดูไม่ได้นะ จรรยาบรรณหมอดูบางทีก็เขาก็ห้ามนะบางเรื่องอะนะ
ห้ามทายทารกทาริกา
อืม
มีลูกอยู่สองคนลูกอีกคนนึงจะได้พึ่งอีกคนนึงจะไม่ได้พึ่งคุณคิดดูว่าพ่อแม่จะเลี้ยงลูกคนไหนเป็นยังไง
เอานะไปเรื่อยๆนะครับนะเวลามีน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อืม มาค่ะเปลี่ยนเรื่องมา เอาว่าไง แชร์แล้วครับ เอแชร์แล้วจริงๆค่ะ คุณเอผมจะไปเกาหลีปลายเดือนมกราคมปีหน้า จะผ่านไหมคะดูสามวันนะคะ
โอ้ แค่ดูแค่สามวันนี้ว่ามีโอกาสได้เดินทางสามวันนี้ไหม
ถามถาม โอ้สาวถายาเลยมันไม่ใช่อยู่แล้วอะ
อ๋อดูไม่ได้นะครับนะ
ถาม ถามเรื่องอื่นดีกว่าค่ะ เอาที่อยู่ในภายในสามวันนะคะ อ่า วิวสามสิบสามหนูกับสามีใช่คู่กันไหมคะ
อันนี้ไม่ดูนะครับนะ
ความสัมพันธ์สิบสองปี ก็ดูไปเถอะ
จริงไม่อยากดูเรื่องใช้คู่ไม่
มันก็เป็นคู่กันอยู่แล้วแหละ
ดูดูแค่สามวันนี้ว่าดี
มันคู่อะไรหรือ
ดูสามวันนี้ว่าว่าว่าดีหรือไม่ดีหรือเป็นยังไงนะแค่นั้นนะ
อ่าดีค่ะดี
ดีครับดีสามวันนี้ดีครับ
ความสัมพันธ์ก็จริงจังกันดีค่ะรักกันดีนะคะ
ดูแค่สามวันนี้นะครับนะมาครับกด
จริงจริงๆแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณแบบ
ดีมากกว่านั้น
เหมือนเหมือนอยากจะเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ไพ่มันขึ้นว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่
นะโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะครับนะ
ๆมาเริ่มกันใหม่ไหมคะ มาทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแล้วมาเริ่มกันใหม่ไหมคะ
มาครับนะเวลาเรามีน้อยนะครับมีไม่มาก
พยายามพูดให้ นะ
มันมีไม่มากนะครับนะเวลานะครับนะกดแชร์ออกไปครับ
คุณคุณจะไปเกาหลีนี่ถามเรื่องอื่นได้นะคะ พี่เสือน้องลิงนะคะ ถามเรื่องอื่นได้นะคะที่อยู่ในสามวันนะคะ
พี่เสือน้องลิง มาครับพี่เสือน้องลิงครับดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้ามีคำว่าสดเราอยู่เรายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดเสร็จเอ่อยี่สิบห้านาทีแล้วเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายนะครับนะ หมดเวลาห้านาทีแล้วเราก็อยู่ไม่ได้นะครับเราต้องไปแล้วนะครับเราพอเดี๋ยวต้องไปทำ stream ทำอะไรอีก
เดี๋ยวนี้ ไปทำ stream ไม่เท่าไหร่นะ
นะ เออ
แต่ว่า
แชร์ก็ไม่ได้แล้ว
เวลาอัปโหลด เวลาดาวน์โหลดอัปโหลดอันเนี้ย
อืม
คลิปสามสิบนาทีเนี่ย
อืม
อะไรรู้ไหม
มันช้า
ใช่
มันช้ามันอืด
ดาวอัปโหลดในใน YouTube อ่ะมันต้องรอนาน
อืม อืม
อ่ะมา ขอบคุณค่ะ เป็นอะไรจะท็อปกลัวเกาหูเกา
กำลังดูนี่อยู่ไงเนี่ย ว่าเรามี
ทำไมเยอะขนาดนั้น
มีเราอยู่ในกลุ่มไพ่ไง
กลับมาเยอะอีกแล้วใช่ไหม
นะเออนะ เริ่มมีเรากลับมาแล้วนะเออนะหลังจากที่ห่างหายไปเกือบสามสี่อาทิตย์นะ
คนอื่นเขาเก่งๆทั้งนั้นนะเอาหมอดู
อืมนะ
ไม่ใช่เราเก่งอยู่คนเดียวไม่ใช่แปลว่า
เรา
ไม่ใช่แปลว่าแอดมินจะเก่งที่สุดในกลุ่มไม่ใช่ คนอื่นเขาก็เป็นสมาชิกที่มีความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ
ของผมนี่เอนี่ครับ ของผมนี่จะหนักไปทางพิธีกรรมมากกว่านะ
อืม
เอกาการเงินครับมา
คุณเอการเงินครับ
นะเอการเงินนะ
เอหรือเอ เอค่ะเอ
มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือโดยอาจารย์โอ
ใช่ผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์นะคะ
นะมาครับนะ
ช่วยเหลือได้ อาจารย์ทำแม่นมากค่ะ ถามกันทีละนิดทีละนิดแล้วต้องนั่งรอเดี๋ยวละไม่ไม่แย่งกันถาม
ยี่สิบเจ็ดละเหลืออีกประมาณสามนาทีเหลืออีกสองนาทีเศษ นะ
คนอื่นนะแบบโอ้โหแย่ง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 กันถามที่แบบว่าเขาอาจจะยิง ad โฆษณาหรืออะไรหรือมีคนมาดูเยอะอะ
ไม่เป็นไร
ของเรานี่เรื่อยๆเรื่อย
เมื่อก่อนเนี่ยเก้าพันคนน่ะ
ๆหมื่นเป็นหมื่นยอดวิวอ่ะอาจารย์ท็อปทำอ่ะ
เป็นหมื่นอ่ะโอ้โหผมตกใจเลยบุกเดียวอ่ะว้า
โดนด่าด้วย
ว้า
โดนด่าด้วยเพราะไม่ยอมตอบให้
จะไปตอบได้ไงออกไปแล้วนะดูที่คำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่นะ จริงๆจะตอบยังไงอ่ะดูที่คำว่าสดดินะถ้าไม่มีคำว่าสดเนี่ยไม่แปลว่าไม่ได้อยู่แล้วถ้าไม่ได้อยู่ไปนั่งตอบยังไงให้ใครโอ้ นะ มา เร็วแซ่ เที่ยวพาไปทราเวล มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ ดูเวลาด้วยนะครับอาจารย์โอ เพราะว่าเราประประธานสูงสุดเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ เหลือประมาณนาทียี่สิบวิ นะ
ถ้าได้นอนสักนิดหนึ่งนะ
เออถ้าอาจารย์โอไม่นอนอาจารย์เขาหลับไปแล้ว แล้วก็ตื่นมาไปจะไปนอนไหมอะไปนอนก็ได้นะเออเอาละเดี๋ยวอาจารย์ท็อป
ไม่หรอกมันตื้อๆหน่อยเพราะว่ายาเนี่ยที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันทำให้ง่วง
มันแรง เอาเวลาใกล้หมดแล้วนะครับนะ
แต่มันไม่ค่อยมึนแล้วนะรู้สึกนะ
เหลืออีกนาทีเศษนะครับนะมาจะหมดแล้วเอ้ยไม่ถึงนาทีแล้วนะเหลืออีกประมาณสี่สิบกว่าวิ นะมาครับ กดแชร์ออกไป
จะ ถามไหมจะถามไหมจะถามไหม
เล
มามีหนึ่งคนคง
เลเซ
ใครถามแล้วมั้งคะ
ไปละนะโดยอาจารย์โอ
อืม